สวัสดีครับ รถบรรทุกดีๆวันนี้พามาชมรถ 6 ล้อ ตู้แห้ง ขนาด 6.6 เมตร ใครกำลังหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ก่อนเริ่มคลิปนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทุกแพลตฟอร์ม อย่าลืมเข้าไปกด จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ทุกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้พามาชมรถ 6 ล้อขนาด 6.6 เมตรนะครับ ตัวรถ ISUZU FRR เครื่อง 210 แรงม้าจดทะเบียนปี 2565 ตู้ขนาดใหญ่นะครับ วัดใน ยาว 6.6 เมตร กว้าง 2.5 และความสูงอยู่ที่ 2.6 ตู้แห้งตัวนี้เปิดข้างได้นะครับ รถพร้อมใช้งาน มีลิฟต์ท้าย พร้อมใช้นะครับ สามารถขนของรับน้ำหนักได้ถึง 1 ตันนะครับ สามารถแวะเข้าชมรถได้ทุกวันนะครับ พิมพ์รถบรรทุกดีๆในแมป แล้วกดนำทางมาได้เลย ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ทิ้งไว้ให้บนหน้าจอแล้วนะครับสำหรับสายด่วน 097-789-3235 และ 081-4945520 ส่วน Line แอดนะครับ ID มีแอดนำหน้าเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ ขอรูป ขอรายละเอียดขอพิกัดเพิ่มเติมได้ สำหรับคันนี้นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 1,150,000 เท่านั้นครับ ตามสภาพแบบนี้เลยนะครับ อยากให้ต่อตู้ 10 บานเพิ่มเติม เก็บสีใหม่นะครับ สามารถแวะเข้ามาพูดคุยสอบถามได้ ช่วงนี้รถขนาด 6.5 เมตร มีให้เลือกหลายคันนะครับ ทั้งฮีโน่และอีซู สำหรับคันนี้สดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สนใจจองจัดไฟแนนซ์นะครับ ทัก ID ทางร้านได้เลยนะครับ Line แอด สำหรับภายในนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตู้ใหญ่ๆแบบนี้เหมาะกับงานอะไรบ้าง เช่นขนลำโพงนะครับ เครื่องเสียง เครื่องไฟนะครับ หรือขนรถจักรยานยนต์นะครับ สนใจ แวะมาชม ที่ร้านได้ทุกวัน หรือมองหารถบรรทุกแบบอื่นนะครับ ทุกแบบทุกตัวถังเลย ช่วงนี้รถมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย